เพื่อนๆ เรามาเล่นเกม ค้าขายแบบบ้าคลั่งกันอีกอะสวนกระแสเลย ในสถานการณ์แบบนี้นะ เดิมคุณขายเท่าไหร่ เดิมคุณเคยขายได้เท่าไหร่ ต่อเดือน เราอยากให้คุณสร้างเป้าหมาย ไปอีกหนึ่งเท่าตัวเป็นอย่างน้อย แล้วเราจะทำแบบใหม่กัน ใครมีพันธสัญญาที่จะขายได้มากกว่าเดิมหนึ่งเท่า เราขอเชื้อเชิญมาเล่นเกมนี้กัน มาเล่นเกมนี้กัน ใครเล่นลงทะเบียนหนึ่งถึงสิบคนหรือหนึ่งถึงยี่สิบคน ใครกล้าบ้าง ไม่มีอะไรจะเสีย เราจะสอนให้คุณขายแบบใหม่ คุณต้องตั้งใจทำจริงๆนะ เป็น power team กัน สู้ๆ พร้อมเปล่า มันไม่ตายหรอกนะไอ้ขายของอะขายแบบใหม่แบบ power team มาสู้กัน แต่ใครที่ลงสนามเล่น สมมติว่าสิบคนนี่นะ ต้องเข้าห้องไลน์กลุ่มเพื่อที่จะเอาวิธีเดียวกันไปใช้ คือช่วยกันแชร์ ช่วยกันโพสต์สิบคน มาจับมือกันขายแบบบ้าคลั่ง สู้ไม่สู้